สมเด็จพระราชินีนาถวิกตอเรีย พระสวามีเจ้าชายอัลเบิร์ตแห่งซักเซินโครนบวกและโกธา ทรงครองราชย์เป็นพระมหากษัตริย์สหราชอาณาจักรในช่วงระหว่าง 20 มิถุนายน พ.ศ. 2381 ถึงวันที่ 22 มกราคม พ.ศ. 2444 ทรงมีสายพระโลหิตสืบทอดมาเป็นเชื้อพระวงศ์ทั่วยุโรป ยกเว้นเนเธอร์แลนด์ เช่น จักรพรรดิวิลเฮมที่ 2 แห่งเยอรมนี หรือสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่ 2 แห่งสหราชอาณาจักรเป็นต้น จนได้รับพระราชสมัญญานามว่าสมเด็จย่าแห่งยุโรป หรือ Grandmother of Europe ลูกของราชินีวิกตอเรียที่สืบทอดยีนฮีโมฟิเลียคนหนึ่งคืออลิสแกรนด์ดัชเชสแห่งเฮลพระสวามีคือฟรีเดริชวิลเฮมรุทวิชที่ 4 แห่งเฮสเซนและริมไลท์ ซึ่งเป็นพระราชมารดาของอลิกซึ่งรู้จักกันในภายหลังในนามจักรพรรดินีอเล็กซานดราแห่งรัสเซีย ส่งต่อยีนให้กับลูกชายซาร์เลวิชอเล็กเซ่และความป่วยของเขามีอิทธิพลต่อประวัติศาสตร์รัสเซียเป็นอย่างมาก ครอบครัวพระจักรพรรดินิโคลัสที่ 2 ประกอบด้วย พระจักรพรรดินิโคลัสที่ 2 พระจักรพรรดินีอเล็กซานดรา เจ้าหญิงโอลกา เจ้าหญิงทาทินา เจ้าหญิงมาเรีย เจ้าหญิงอนาสตาเซีย และเจ้าชายอเล็กเซ่ ซึ่งทรงป่วยด้วยโรคฮีโมฟิเลีย อันเกิดจากการสมรสในเครือพยาธิเพื่อรักษาอำนาจและราชวงศ์ เจ้าชายฟิลิปดยุคแห่งเอดินบะระทรงเป็นสมาชิกในราชวงศ์อังกฤษในฐานะพระสวามีของควีนอลิซาเบธที่ 2 เกิดเมื่อวันที่ 10 มิถุนายน พ.ศ. 2464 เสียชีวิตเมื่อวันที่ 9 เมษายน 2564 คู่สมรสคือควีนอลิซาเบธที่ 2 บุตร ชาร์ล เจ้าชายแห่งเวลส์ เจ้าหญิงแอน เจ้าหญิงรอยัล เจ้าชายแอนดรูว์ ดยุคแห่งยอร์ก เจ้าฟ้าชายเอ็ดเวิร์ดเอิร์ลแห่งเวสเซ็กซ์ DNA ของเจ้าชายฟิลิปถูกใช้เพื่อระบุศพของราชวงศ์รัสเซีย หลังจากที่เสียชีวิตไปแล้ว 75 ปี ดยุคแห่งเอดินบะระให้ตัวอย่างเลือดแก่นักวิทยาศาสตร์ในปี พ.ศ. 2536 เพื่อช่วยระบุตัวตนโรมานอฟที่ถูกสังหาร ซึ่งถูกคอมมิวนิสต์บอลเชวิกยิงเสียชีวิตในปี พ.ศ. 2461 เจ้าชายฟิลิปพระองค์ทรงเป็นหลานของพระจักรพรรดินีอเล็กซานดราแห่งรัสเซีย ซึ่งเป็นหลานของสมเด็จพระราชินีวิกตอเรีย งานเฉลิมฉลองวันกองทัพในสหราชอาณาจักรในวันที่ 25 มิถุนายน พ.ศ. 2555 ดยุคและดัชเชสแห่งเคมบริดจ์ เคทมิดเดิลตัน และเจ้าชายวิลเลียม เข้าพิธีที่ค่ายทหารวิกตอเรียของพระราชวังวินเซอร์ พระบรมวงศานุวงศ์ได้มอบเหรียญรางวัลแก่สมาชิกไอริชการ์ด เจ้าชายวิลเลียมดยุคแห่งเคมบริดจ์และเจ้าชายเฮนรี่ดยุคแห่งซัสเซ็กซ์เจ้าชายทั้งสองพระองค์ฉลองพระองค์ที่คล้ายกับฉลองพระองค์ของจักรพรรดินิโคลัสที่ 2 แห่งรัสเซีย วันที่ 19 พฤษภาคม พ.ศ. 2561 พิธีเสกสมรสเจ้าชายแฮร์รี่และเมแกน มาร์เคิล มีสมาชิกราชวงศ์อังกฤษและแขกผู้มีเกียรติ 600 คนได้รับเชิญให้ร่วมพิธีภายในโบสถ์ เจ้าชายแฮร์รี่และพระชายาทรงได้ดำรงพระยศดยุคและดัชเชสแห่งซัสเซ็กซ์ เจ้าชายแฮร์รี่ทรงฉลองพระองค์ด้วยชุดที่คล้ายกับชุดของจักรพรรดินิโคลัสที่ 2 แห่งรัสเซีย เจ้าชายฟิลิปได้ให้ตัวอย่างเลือดแก่นักวิทยาศาสตร์เพื่อช่วยพวกเขาพิสูจน์โครงกระดูกที่ค้นพบ เชื่อกันอย่างกว้างขวางว่าครอบครัวโรมานอฟถูกสังหาร และร่างของพวกเขาถูกทิ้งในหลุมศพที่ไม่มีเครื่องหมาย โดยกลุ่มคอมมิวนิสต์ในปีพ.ศ. 2461 เพียงไม่กี่เดือนหลังการปฏิวัติรัสเซีย วันนี้100 ปีต่อมาเรื่องราวใหม่จะเปิดเผยความพยายามของเจ้าชายฟิลิป ในการช่วยไขปริศนาเกี่ยวกับการสิ้นพระชนม์ของราชวงศ์โรมานอฟ เพราะดยุคเป็นหลานชายที่ยิ่งใหญ่ของจักรพรรดินีอเล็กซานดราพระมเหสีของจักรพรรดินิโคลัสที่ 2 ซึ่งหมายความว่าการทดสอบทางพันธุกรรมเป็นกุญแจสำคัญในการค้นพบชะตากรรมอันน่าเศร้าของพวกเขาในคราวเดียวกัน 2 ปีหลังจากพบศพ ผู้เชี่ยวชาญสามารถสกัด DNA ของเจ้าชายฟิลิปและจับคู่กับตัวอย่างที่นำมาจากโครงกระดูกของซาร์และลูกสาวทั้ง 4 ของเขา ซึ่งถูกประหารอย่างเลือดเย็นโดยนักปฏิวัติ และแน่นอนเจ้าชายฟิลิปดยุคแห่งเอดินบะระและลูกหลานของพระองค์ก็มีสิทธิอันชอบธรรมในการครองบัลลังก์โรมานอฟแห่งรัสเซีย
ขอบคุณที่ติดตามรับชมวิดีโอนี้นะครับ ถ้ามีคำถามต่างๆ หรือว่าอยากรู้เรื่องอะไรก็พิมพ์โน้ตไว้ที่คอมเมนต์เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้ามาตอบให้ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็พิมพ์คอมเมนต์หรือกด Subscribe ช่องให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ ขอให้ทุกท่านชมวิดีโออย่างมีความสุขและก็ได้สาระความรู้ครับ ขอบคุณมากๆครับ